พูดไว้ก่อนเลยนะครับว่าทุกคนเนี่ยเวลาที่เล่นเกมเนี่ยก็ต้องมีตาที่ทุกคนเล่นดี แล้วก็ตาที่เล่นไม่ดีใช่ไหมครับงั้นเรามาดูตาที่เราเล่นไม่ดีกันก่อนดีกว่า ในตอนนี้นะครับผมเพื่อนของผมนะครับในทีมทำการเลือกลงที่หอนาฬิกานั่นเองพอผมลงมาถึงพื้นเนี่ยก็เหมือนว่าจะมีคนเยอะมากเลยครับผมทำการวิ่งตรงเข้าไปครับเก็บปืนนะแต่ดูเหมือนว่าเพื่อนก็จะมาแย่งปืนเราไปนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับเราทำการขึ้นไปเอาปืนที่ชั้นสองครับแล้วเราก็ได้ปืนมาครับเป็น เอ็ม พี สี่สิบ นะครับแล้วก็เราก็ได้ปืนชาร์จเป็นลูกซองยาวมานะครับแล้วทำการครับกด skill ของครูนะครับผมทำให้เราเห็นศัตรูรอบข้างนะครับผมโอเคครับหลังจากนั้นเนี่ยมันทำการนะครับออกไปฟาร์มของต่อนะครับผมแต่ก็ได้ยินเสียงการยิงกันอย่างเยอะเลยนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเราก็อยู่กับเพื่อนหลายคนมากเลยและหลังจากนั้นเนี่ยพอทำการเปลี่ยนปืนเป็นปืนบิซอนไบซอนบิซอนปืนอะไรไม่รู้อ่ะอ่านยากจัดโอเคครับก็มีเสียงปืนยิงกันจากฝั่งขวาบนนะครับทำการนะครับจะขึ้นเข้าไปช่วยเพื่อนครับแต่ก็เหมือนก็ได้ยินเสียงปืนจากฝั่งซ้ายครับผมทำการครับเอาปืนชาร์จยิงระยะร้อยเมตรครับโอ้โหคิดได้ไงก็โดนหลอยหลังครับเกือบตายครับจังหวะนี้ก็เข้าบ้านเพื่อทำการครับเข้าไปพันยานะครับแต่ก็โลกจัดเลยครับผมล็อกแรกเป็นแลกตาซอยแล้วก็วางกองไฟแล้วก็หิวเลือดครับผมแต่ตอนนี้เหมือนว่าผมจะได้ยินเสียงคนนะครับทำให้ผมล็อกแรกเป็นแลกตาซอเลยนะโอเคผมก็หวาดระแวงมากครับแล้วมีคนปาระเบิดขึ้นมาครับผมก็โลกครับวิ่งชนนู่นชนนี่แล้วก็เข้าโดนยิงตาย โอ้โห ลอกจัดและหลังจากนั้นเนี่ยผมได้ทำการครับมาส่องเพื่อนนะครับว่าเพื่อนผมเป็นยังไงบ้างนะครับดูเหมือนว่าเบอร์สามเนี่ยจะทำการออกเกมไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมและผมก็มาดูเบอร์หนึ่งนะครับที่ดูจะเป็นความหวังของผมนะครับผม แต่ผมก็รู้สึกว่าทีมนี้มันน่าจะไปเราไม่รุ่งนะครับผมเบอร์สามก็ออกนะครับเบอร์หนึ่งก็ก็พอเล่นได้แต่ผมรู้สึกว่ามันน่าจะเสียเวลานะเพราะทำการนะครับกดออกเกมไปเลยนะมาต่อกันในตาที่สองนะครับผมตานี้เนี่ยเป็นตาที่ผมเล่นได้ดีนะครับผมโดยตาเนี่ยเริ่มจากการที่ว่าผมจะทำการกดสี่ทีมอีกครั้งนะครับผมแต่ดูเหมือนว่าผมเนี่ยจะเหมือนจะไม่สังเกตนะครับว่ามันเป็นโหมดโซโล่นะครับทำให้ผมนั้นต้องไปเล่นคนเดียวนะแต่ก็ไม่เป็นไรครับเมื่อเข้ามาแล้วก็เล่นไปเถอะครับโอเคครับดูเหมือนว่าตอนนี้เราจะเหมือนจะเจอคนด้วยนะครับผมเป็นอ่า top เท่าไหร่มองไม่เห็น top สิบเจ็ดนะครับอ่า top สิบเจ็ดจังหวัดอะไรเนี่ยจังหวัด ศรีนครินทร์เหรอไม่ใช่ <laughs> ศรีนครินทร์ไม่ใช่จังหวัดจังหวัดศรีสะเกษครับโอ้โหหลุดจัดตัดฉากมาตรงเครื่องบินนะครับผมถ้าทุกคนเนี่ยดูช่องเรามาหลายคลิปเนี่ยก็จะรู้ว่าเราต้องลงที่เดิมที่เดียวของช่องเราครับนั่นก็คือพีคนั่นเองครับไม่เข็ดไงคือผมไม่เข็ดไงคือผมห้าวด่องๆไงผมจะลงพีคไงแต่ดูเหมือนว่าเราจะลงช้ากว่าคนอื่นนะครับผมทำให้เราเนี่ยดูเหมือนว่าจะลงพีคไม่ทันนะครับงั้นผมขอไปลงตรงบ้านตรงแถวๆพีคนะครับผมโอเคครับผมทำการนะครับรีบใส่เกียร์หมานะครับวิ่งตรงไปครับแล้วก็เหมือนมีคนจะลงก่อนผมนะครับไม่ได้ครับผมจะไม่ยอมตายครับโอเคผมทำการครับหยิบ เอ เค ครับแล้วก็การขึ้นข้างบนครับไปหาปืนนะเออแล้วก็ทำการดักครับผมทำการครับแล้วผมก็ได้ปืนชาร์จครับเป็นอูซี่นะครับผมโอเคครับและจังหวะนี้ครับเห็นคนเอากระโดดยิงงัดหัวแตกไปอะครับ โอ้โห จะได้ว่าจ้ามาแล้วก็ได้ทอมสันมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับโอเคครับผมได้เวลาครับมุ่งหน้าสู่พีคครับผมและดูเหมือนหางตาผมนะครับจะทำการเห็นคนที่เพิ่งโดดลงมานะครับผมเรียกได้ว่าสายตาเฉียบคมยิ่งกว่าเหยี่ยวครับผมรังแกคนเก่งๆอ่ะสู้ไม่ได้หรอกแต่เราจะมารังแกคนที่อ่อนกว่าเรานะครับผมโอเคครับทำการให้หยิบทอมสันขึ้นมาแล้วเห็นคนครับแล้วยิงครับเปิดฉากยิงเขาไปก่อนนะครับผมเขาก็ตั้ง ice wall ครับแต่มึงไม่สนครับทัศยะไปครับแล้วก็ยิงเขาครับแล้วเขาก็ล็อกแรกเป็นแลคตาโซนนะครับทำการยิงเขาแตกไปครับผมแล้วก็ทำการนะครับเก็บของนะครับแล้วเหมือนมีคนเปิดมาจากด้านบนครับผมแล้วก็ วางกองไฟแล้วก็วางโดรนนะครับผมแล้วเขาพุ่งมาครับการยิงครับสวนเขาครับสวนเขาแล้วเขาก็แตกไปครับจังหวะนี้โอ้ โอ้หัวใจเกือบหยุดเต้นนะครับหลังจากที่เราเก็บมาได้สามคิวแล้วนะครับผมแล้วเราทำการนะครับมาหาคนหาคนนะครับแต่ก็มีเสียงปืนเนี่ยดังมากเลยนะครับเรียกว่าพีนี่ยังเดือดๆกันอยู่เลยนะครับช่วงนี้โอเคครับแล้วก็เห็นคนนะครับก็ยิงแต่ว่ายิงไม่โดนแล้วก็โดนคนจากด้านบนครับสวนเกือบแตกครับผมก็พันยาครับแต่ก็พันไม่เสร็จหรอกครับผมโดนลอยหลังแตกครับผมหลังที่ผมเกิดมานะครับผมเราก็โชคดีนะครับเราเกิดมาก่อนที่ที่ชุบจะหายไปแป๊บหนึ่งเลยนะครับผมก็ทำการนะครับเลือกที่จะลงในหอนาฬิกานะครับผมแล้วก็หวังว่าจะไม่มีคนอยู่ตรงที่หอนาฬิกานะครับผมก็ทำการครับลงไปนะครับผมพอลงถึงพื้นเนี่ยผมก็ได้ฟาร์มของอะไรอะไรไปนะครับผมและผมก็ได้ปืนนะครับบิซอนนะครับ <laughs> ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะครับโอเคครับและผมก็กะว่าจะมาเปิดกล่องนะครับแต่ก่อนเปิดกล่องเดี๋ยวขอฟาร์มของจีปาถะไปเรื่อยนะครับโอเคเรามาเปิดกล่องกันดีกว่าว่ามีอะไรมั่งโอเคครับผมจะได้เกาะมานะครับก็ได้เป็นปืนลูกซองครับโอเคสุดยอดเลยนะครับผมเพราะว่าซองเราเนี่ยเป็นซอง level up เลยครับซองนี้ยิงแรงมากเลยนะ โอเคครับผมก็สังเกตครับตรงขวาบนนะว่าเป็นคนหรือเปล่าแต่จริงๆมันก็ไม่ใช่คนหรอกมันเป็นแค่ปล่องนะ เออโอเคครับจากนั้นผมก็ทำการครับทิ้งของฟาร์มของไปเรื่อยๆนะครับผมหลังจากที่ผมฟาร์มของมาสักพักเนี่ยแล้วก็ได้มาเจอกับของสุดโหดนะครับก็คือซองหนึ่งนัดนั่นเองครับซองนี้เป็นซองที่ยิงอย่างแรงนะครับอย่างตึงอะซองเนี่ยบอกเลย และหลังจากนั้นเนี่ยผมก็กะว่าจะไปเปิด AirDrop นะครับผมแล้วก็ได้เจอรถจี๊ปนะครับก็ทำการขึ้นไปแล้วครับแล้วก็ขับไปตรง AirDrop นะครับเผื่อมีคนยิงอะไรเรามาเนี่ยเราจะได้เอารถจี๊ปเนี่ยเป็นเกราะกำบังนะแล้วผมก็ได้ทำการครับไปปลด AirDrop นะครับรอสักครู่หนึ่งนะครับแล้วตัดไปตอนที่เราเปิด AirDrop เสร็จกันดีกว่าปลดไม่ทันเสร็จแล้วครับแล้วก็มีประเด็นครับมีคนยิงสอยหลังผมมานะผมก็ตั้ง ice wall อย่างไวเลยจังหวะนี้ผมก็เก็บของครับแล้วก็วางครับยังไม่วางกองไฟนะแต่ผมก็ทำการนะครับที่จะอ้อมมาดูนะครับว่าอยู่ตรงไหนแล้วผมก็วางกองไฟไปนะครับผมและดูเหมือนว่าคนที่ยิงเรามาเนี่ยอยู่ตรงหอนาฬิกานะครับผมต้องการหยิบ เอ็ม แปด ขึ้นมาแล้วครับแล้วก็หามุมที่จะยิงเขานะครับผมยิงสาดกระสุนไปมั่วเลยนะครับไม่โดนนะครับผมแต่ผมก็เหมือนเห็นเขาลางๆอยู่นะแต่เขาก็เหมือนจะแอบผมด้วยโอเคครับตรงนี้ airdrop ของเราก็ถึงขั้นสามเป็นที่เรียบร้อยนะครับโอเค และจังหวะนี้เนี่ยผมทำการขึ้นรถจี๊ปนะครับตอนแรกกะว่าจะหนีนะแต่ก็ดูเหมือนว่าโดนยิงมาเจ็บอย่างแรงครับผมแล้วก็โลกครับวาง ice wall ไปสองอันนะครับแล้วก็วิ่งอ้อมมาครับวิ่งอ้อมมาตรงรถจี๊ปนะครับแล้วก็พันยาตรงนี้นะครับผมแล้วเขาก็ยิงผมมานะแต่เหมือนจะโดนรถครับรถผมก็ระเบิดนะโอเคครับผมทำการนะครับที่จะไปตรงต้นไม้นะเลยก็ต้องฝืนไปตรงต้นไม้ให้ได้ก่อนไปก็ทำการยิงเขานะครับเกือบตายนะครับผมยิงไว้เจ็บมากๆเลยนะแต่เหมือนว่าต้องฝืนไปตรงต้นไม้ให้ได้นะครับเลือกการไปตรงต้นไม้นะครับผม แล้วก็หามุมที่จะยิงเขานะโอเคผมก็เจอเขาพอดีเขายิงครับแต่ยิงไม่ได้ครับเขาจะหลบหลังเสานะผมที่เห็นอย่างนั้นนะก็กะว่าจะทำการนะครับอ้อมไปตรงต้นไม้อีกฝั่งนึงครับแต่เราต้องเสี่ยงนะเพราะเรามี ice wall แค่หนึ่งลูกนะโอเคครับเขาก็ยิงมาแต่เราไม่เจ็บเท่าไหร่ครับเราพอทนได้นะแล้วก็วาง ice wall ให้มันฮิวเลือดนะครับผมแล้วก็ยิงเขานะครับเปิดฉากยิงเขานะครับจังหวะนี้ครับเขาเจ็บอย่างมากนะครับผมต้องการนะครับที่จะอ้อมไปนะคือดันไงต้องดันให้ได้ครับเพราะว่าเขาเจ็บมากจะไม่ปล่อยให้เขาได้พันยานะโอเคครับจังหวะนี้ครับ let's go ครับขึ้นไปครับแล้วจะยิงแต่เขาไม่อยู่นะและผมก็เห็นว่าเหมือนเขาจะไปอีกฝั่งหนึ่งนะฮะโอเคแล้วผมก็ได้ครูมาครับทำการครับเปิดครูเพื่อเช็คศัตรูนะครับผมแต่ก็ดูเหมือนว่าเรายังไม่สามารถนะครับกดกลับมาเป็นที่ดีของเราได้นะครับมันต้องรอให้ skill หมดก่อนนะโอเคหลังจาก skill หมดเนี่ยผมได้ทำการนะครับกดเปลี่ยนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วทำการพุ่งเข้าไปหาเขาเลยนะครับผมผมก็เห็นเขาพอดีครับแล้วผมก็ยิงซองระยะไกลไปก่อนนะเรียกว่าลอกไปนิดนึงนะครับแล้วเขาก็มาครับผมเห็นเขานะ ผมว่าเขาต้องมาแน่นอนครับผมว่าพันยาไปนะครับผมแล้วก็นี่ครับเปิดยิงเขาไปก่อนนะครับแล้วเขาก็อ้อมมาครับผมทำการครับเล็งครับเตรียมตัวครับแล้วก็ยิงครับแล้วก็ยิงวิ่งครับทำการวิ่งครับวิ่งครับวิ่งครับโอเคไปหลบหลังกล่องนะครับแล้วก็ทำการพันยาครับผมแล้วเขาก็ชาร์จมาครับผมจังหวะนี้ครับผมไม่สนอะไรแล้วครับผมทำการซองยิงครับก็ยิงไม่โดนอีกแล้วแล้วผมก็ทำการอ้อมนะครับแล้วก็ทำการนะครับผมเอาครับเครื่องดีดแล้วก็ดีดไปฝั่งนู่นเลยนะไปฝั่งนู่นเลยนะหวังว่าเขาจะตามมาถ้าเขาตามมานะทำการครับเอาปืนยิงเขาให้ตายเลยนะโอเคผมก็ทำการรับหลบหลังต้นไม้นะครับแล้วก็ทำการพันยาแต่ก็เหมือนมีคนยิงผมมานะจังหวะนี้เกือบตายครับผมชี้เป็นชี้ตายผมทำการพันยาใหญ่ไปนะดูเหมือนเขาก็จะมีประเด็นนะครับแล้วเขาก็ไม่ระวังตัวเลยนะไม่ระวังเลยนะทำการสอยยิงเขายิงเขาแตกไปครับผมและผมก็ทำการครับใช้ทัศยะนะครับพุ่งเข้าไปฟาร์มของจากตัวของเขานะครับผมแล้วเขาก็มียาใหญ่ครับเรียกว่าดีมากเลยครับผมโอเคครับผมก็เห็นศัตรูครับอยู่ตรงต้นไม้นะแต่ผมก็ทำการเปิดไปก็เหมือนโดนยิงมาโอ้โหถ้าผมวาง ice wall ช้ากว่านี้นะผมแตกแล้วนะทำการครับพันยาใหญ่นะครับผมเรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยเรารับศึกสองทิศเลยนะเรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยเป็นจุดไคลแม็กซ์ของคลิปเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้เหลือแค่เก้าคนนะเออและผมก็ทำการครับเห็นว่าเขาเข้าไปตรงที่อ่าเรียกว่านะคลังอาวุธบะโอเคครับผมก็ทำการครับจะสอยยิงเขาให้ได้แต่มันมันยิงไม่ได้ทำไมมันก็ยิงไม่ได้ผมก็ขอไม่ฝืนนะและตอนนี้เนี่ยผมก็ได้คิดว่าถ้าเกิดคนมันมีเยอะขนาดเนี่ยเราเข้าบ้านดีกว่าจะได้แบบมีที่กำบังหน่อยก็โดนเปิดมานะครับแล้วมันก็วาง ice wall แล้วก็พันยานะครับผมแล้วตอนนี้เนี่ย ice wall ผมมีแค่สองลูกครับผมการนะฝืนนะฝืนวิ่งเข้าไปเลยครับผมวิ่งเข้าไปหาที่หลบเลยนะโอเคครับและจังหวะนี้แล้วก็หาที่หลบได้แล้วนะและผมก็คิดว่าไอ้เจ้าตัวนั้นอ่ะมันต้องมาตามเอาผมแน่เห็นปะมาที่เราเป็นการครับยิงเปิดเขาไปก่อนนะครับผมแล้วเขาก็ทำการครับยิงสวนผมกลับมานะโอเคครับผมก็ทำการครับยิงเขาเจอเหมือนมีโดรนนะครับพุ่งเข้ามาใส่ผมนะเขาก็ไม่สนครับยิงเขาต่อครับยิงเขาต่อครับผมแล้วก็ดูเหมือนมีตัวมาหลอยหลังคนนั้นอีกแล้วนะโอเคครับตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าเขาจะวิ่งออกมาฝั่งขวานะทำการนะครับผมเตรียมตัวที่จะเข้าไปดักนะครับเซอร์ไพรส์เขาก่อนก็ยิงไปครับเขาก็ระเบิดครับผมโอเคแล้วก็วิ่งอ้อมครับวิ่งอ้อมวิ่งอ้อมครับแล้วก็วาง ice wall ครับผมแล้วก็ทำการครับ พุ่งเข้าไปครับ กระโดดยิงครับแล้วยิงไม่โดนไม่เป็นไรครับการเข้ามาแอบตรง ice wall ครับแล้วทำการครับ กระโดดเข้าไปครับ ยิงเขาครับ แล้วโดนหัวแล้วเขาก็แตกไปครับผมโอ้ไม่ได้ว่าจังหวะนี้นะครับ ผมกั้นหายใจเล่นเลยนะโอเคครับ และดูเหมือนว่านะครับ ตอนนี้จะมีประเด็นยิงคนกันแล้วนะโอเคทำการวางกับระเบิดครับ แล้วทำการนะครับ เข้าไปเพื่อพันยานะครับผมโอเคเราไม่ประมาทนะระวัง ice wall ปิดไปด้วยนะครับผม แต่ก็ดูเหมือนนะครับว่าจะเกิดการระเบิดเกิดขึ้นนะครับผมที่เห็นตัวเลข damage ร้อยยี่สิบเนี่ยก็ทำการนะครับ ไปหาจากต้นตอของระเบิดครับก็เจอครับก็ยิงเขาไปครับผมแล้วการพุ่งออกมาก่อนนะ แล้วก็ทำการนะครับ ยิงเขาต่อครับผมแล้วทำการครับ วาง ice wall ครับผมเพื่อฮิวเลือดแล้วก็ทำการยิงเขาต่อมันก็โดนเขายิงมาทีเดียวแตกเลยนะครับผม แต่เขาก็โดนหลอยตายไปเหมือนกันนะครับผมโอเคครับเรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยตึงมากเลยนะครับผม และผมก็ได้คะแนน rank มาบวกถึง หกสิบ rank เราขึ้นเป็นแพลตตินัมสองนั่นเอง